สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของเออการค้าระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะแต่งหน้าแล้วก็มาคุยกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลย ค่ะการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะเอ่อการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศนะคะ นั่นก็คือการนำสินค้าประเทศเรานะคะไปแลกเปลี่ยนกับต่างชาติเนาะซึ่งเอ่อโดยใช้เอ่อเงินสินเชื่อแล้วก็เอ่อ สินค้ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนกันนั่นเอง อืม ความหมายของเออการค้าระหว่างประเทศนะคะ ก็คือการนำเอาสินค้าในประเทศเรานะคะ ไปแลกเปลี่ยนกับต่างชาตินะคะ สาเหตุก็คือเออในประเทศเรานะคะ ทรัพยากรนะคะไม่เหมือนกันจึงมีการแลกเปลี่ยนกันโดยใช้เงิน แล้วก็สินเชื่อสินค้าต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นตัวกลางเนาะในการแลกเปลี่ยน ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประเทศเราก็สามารถผลิตข้าวได้เยอะนะคะ ก็ไปแลกเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะคะ จากตะวันออกกลางนั่นเองนั่นก็คือการแลกเปลี่ยน ต่อไปนะคะเราจะมาดูในเรื่องของนโยบายทางการค้าค่ะ ซึ่งนโยบายทางการค้านะคะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือนโยบายการค้าแบบเสรี แล้วก็นโยบายการค้าแบบคุ้มกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่นโยบายการค้าแบบเสรีนะคะ ก็คือนโยบายที่ประเทศต่างๆนะคะค้าขายกันได้อย่างเสรีไม่มีการกีดกันทางการค้านะคะ แต่ยังคงมีการเก็บภาษีในอัตราที่ต่ำนะคะ ซึ่งนโยบายแบบคุ้มกันนะคะ ก็จะสร้างขึ้นเพื่อจำกัดป้องกันและสนับสนุนการผลิตในประเทศนะคะ ซึ่งก็จะตรงข้ามกันกับการค้าเสรีอย่างสิ้นเชิงค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์ของนโยบายแบบคุ้มกันนะคะ ก็คือเพื่อคุ้มครองนะคะ อุตสาหกรรมภายในประเทศไม่ให้มีสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาในตลาดได้ง่ายมากนักค่ะ สอง ป้องกันการทุ่มตลาดของสินค้าต่างประเทศ เป็นการช่วยเหลือการผลิตของอุตสาหกรรมภายในประเทศค่ะ และ สาม เป็นการแก้ไขปัญหาการขาดดุลสินค้า เพื่อแก้ไขปัญหาในการขาดดุลสินค้าโดยจำกัดการนำเข้าและการส่งออกสินค้าค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในรูปแบบของการดำเนินนโยบายการค้าแบบคุ้มกันค่ะ
So cold world, I'm still backed up in
ก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือการตั้งกำแพงภาษีค่ะ ก็คือการเก็บภาษีศุลกากรจากสินค้าที่ไม่ต้องการนำเข้าในอัตราที่สูงค่ะ สอง การควบคุมหรือการให้โควต้านะคะ นั่นก็คือการห้ามหรือกำหนดโควต้าการนำเข้าหรือส่งออกในจำนวนที่กำหนดค่ะ
Don't know if I've ever spoken openly before. Screaming hallelujah, good performance. I've been singing to myself
ในรูปแบบที่สามนะคะ รัฐให้การอุดหนุนผู้ผลิตเนาะ ก็รัฐจะช่วยเหลือผู้ผลิตในประเทศ เช่น จ่ายเงินอุดหนุนหรือการลดภาษีบางอย่างเป็นต้นค่ะ
Yeah. Yeah. Oh, oh,
โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามมาถึงจนจบคลิปเลย ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I don't wanna flatline, that's why I don't like the view from the backside. This could be my last time, no lie.